สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆนะครับพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางสามลาวในรอบดึกนะครับก็จะเป็นแนวทางลาวสามัคคีนะครับแล้วก็ลาวสามัคคี วี ไอ พี แล้วก็ลาว วี ไอ พี นะครับผมเนาะก็อาจจะมีเสียงดังรบกวนก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกนะครับแนวทางของเราวันนี้เป็นวันที่ สิบสี่ นะครับเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมก่อนเข้าไปรับชมแนวทางนะครับน้องแอดขอฝากกดไลค์เนาะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คำเตือนนะครับแนวทางทุกๆแนวทางนะครับน้องแอดทำจากสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผม เมื่อวานนี้ของเรามาแค่ตัวเด่นนะครับพี่เนาะตัวเจาะสายรูดไม่มาเลยเมื่อวานนี้ ลาวสามัคคีผมให้หนึ่งกับเจ็ดนะครับผลที่ออกหนึ่งเก้าเก้ากับ แปดหนึ่งนะครับก็ผมให้หนึ่งสองเนาะหนึ่งหกแล้วก็หนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งเจ็ดมาแปดหนึ่งซะงั้นนะครับหนึ่งเก้าก็ไปอยู่ข้างหน้าเนาะ ของเรานะครับเจ็ดไม่มาใครเอาหนึ่งไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่แปดหนึ่ง ลาวสามัคคี วี ไอ พี ให้ศูนย์กับหกผลที่ออกสี่ศูนย์สามกับห้าสี่ ของเราศูนย์สามไม่มีนะครับหกไม่มาใครเอาศูนย์ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ศูนย์สาม ลาว วี ไอ พี ให้ห้ากับหนึ่งผลที่ออกแปดหกสองกับ สี่แปดนะครับอันนี้ไม่มาเนาะ ก็หลุดไปนะครับสรุปแล้วมาแค่เลขเด่นในสองรอบนะครับสายรูดตัวเจาะต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับแนวทางเมื่อคืนนี้ ส่วนแนวทางค่ำคืนนี้นะครับขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับผม วันนี้นะครับพี่ๆลาวสามัคคี ผมให้ไปที่เลขแปดนะครับกับเลขสี่ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขสี่นะครับผม สี่หนึ่งนะครับ สี่หก สี่เก้า แปดสี่ แปดหก แปดเก้า สามตัวนะครับแปดสี่เก้านะครับผม อันนี้ลาวสามัคคีนะครับ สองทุ่มครึ่งนะครับผลออก นะครับ ตามนี้เลย ส่วนลาวสามัคคี วี ไอ พี นะครับผมได้เลขสองแล้วก็เลขแปดนะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขแปด แปดศูนย์ แปดสาม แปดสี่ สองศูนย์ สองสาม สองสี่นะครับสามตัวนะครับห้าแปด สี่นะครับผม นะครับ ส่วนลาว vip นะครับ ลาว vip ได้เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนะครับ สายรูด ให้ไปที่เลขเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดแปด หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งแปด สามตัวผมให้ไปที่หก เจ็ดแปดนะครับเนาะให้เลขเรียงนะครับรอบนี้ สามตัว ตัวเน้นนะครับผม เจ็ดแปด เจ็ดสอง หนึ่งสอง นะครับผม แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับลาวสามัคคี แล้วก็ลาวสามัคคี vip แล้วก็ลาว vip นะครับ ก็ขอให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางวันนี้ขอให้เฮงๆปังๆนะครับผม คลิปนี้กราบสวัสดีครับ